จะมียางให้2ชุดนะครับที่อันนี้ตัวติดในปืนนะครับ แล้วก็เป็นยางตัวนี้ตัวอะไหล่มัน เวลาใส่ยางเปลี่ยนยางก็เปลี่ยนแบบนี้นะครับ อันนี้ถ่ายสดวันที่ 30 เดือนมกราคมนะครับพี่ ตอนนี้เป็นคิวส่งอยู่ รางเหล็กกัลวาไนซ์เป็นตัวใหม่ด้วย ตัวนี้เป็นโปร 1,500 นะครับ น่าจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดในทรงนี้นะครับกำคอร่องนิ้วแบบนี้ เป็นไกปืนสแตนเลสช่วงชักอยู่ 75 เซนแรงสุดนะครับ แล้วก็ตัวยางก็ดีด้วย มียึดด้านหลังอะไรต่างๆก็สวยดี มีติดขากล้องสูงต่ำพอดีเลย สวยดี นะครับ พนักงานเขาเก่งนะครับ ทั้งคนประกอบด้วยแล้วเขาลงสีต่างๆก็สวยหมดเลยพี่เนี่ยเพิ่งทำเสร็จนะครับ ลูกค้าติดเยอะมากช่วงนี้ แล้วก็มีกำคอเรียบๆนะครับ แบบนี้ตัวจับจะเรียบๆไม่มีร่องนิ้ว คุณพี่ต้องดูว่าชอบแบบไหนนะครับ ชอบแบบกำคอร่องนิ้ว ชอบแบบเรียบๆนะครับ เลือกเอา นะครับ เป็นแบบนี้โปร 1,500 แล้วก็ มีไม้ขี้เหล็กทรงดำๆแบบนี้ครับ โอ้ งามครับ วาสนาผู้ใดเนาะตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กครับคุณพี่ตัวนี้ก็โปร 1,500 ความแข็งสูสีกันนะครับ แตกต่างเรื่องสีอย่างเดียวพี่จะเอาสีแบบโซนดำๆหรือว่าจะเอาส้มๆแบบนี้นะครับ อันนี้เลเซอร์ เลเซอร์ก็ยิงกลางคืนได้ดี กลางวันก็ยิงได้นะครับ แต่เน้นกลางคืน ตัวนี้ตัวกล้อง red dot ครับ เน้นกลางวัน กลางคืนก็ยิงได้เหมือนกัน ตัว เดี๋ยวผมเหยียบเข้ามา <laughs> อันนี้ กำลังแพ็คพี่แพ็คของส่งอยู่นะครับ กำลังไล่แพ็คไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูบรรยากาศด้านนอก ถ่ายทำวันที่ 30 นะครับ เดี๋ยวจะส่งเข้าไปในไลน์พี่ให้เลือกนะครับ มี2ตัว ส่วนตัว 1,300 เป็นตัวแบบนี้ 1,300 ก็จะเป็นสีแบบธรรมดาธรรมดาแบบนี้ครับ นี่ไม้ขี้เหล็ก 1,300 ตัว 1,300 ช่วงชักจะเป็น 72 ตัว 1,500 จะเป็นช่วงชัก 75 ครับ 75 ก็จะแรงกว่าหน่อยนึง ไกปืนจะเป็นไกอลูมิเนียมนะครับ ตัว 1,500 จะเป็นไกปืนสแตนเลส ด้านนี้ป๊าด อันนี้ไม้ ตัวนี้ไม้มะลิดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว กำคอเรียบๆเป็นไม้มะลิดพี่ สีมันสีออกมรกตเลยพี่ สีออกโทนแบบ เขียวนะครับ ม่วงยังไงก็ไม่รู้ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ป๊าดสี สวยมากนะครับ มีตัวแบบนี้ มีตัวแบบพวกนี้ครับ มีโปรอยู่ 4,000 ถึง 4,500 นะครับ แถมกล้องให้หรือจะเอาเลเซอร์ก็ได้ครับ นี่บรรยากาศสดๆเลยเขาทำงานกันอยู่ นะครับ ก็ต้องทำเพราะลูกค้าเยอะนะครับ ต้องทำไปเรื่อยๆนะไปดูตัวไหนดี ตัวนี้ สีเดียวกัน เป็นแผ่นเดียวกัน ป๊าดออกแบบแดงๆครับพี่น้อง งามเถอะวะ งามสุดแล้วครับตั้งแต่เฮ็ดปืนมานะครับ6 ปีนะครับนี่มือนี่แหละงามสุดป๊าดออกแดงๆ ตัวนี้คือไม้มะลิดนะครับ แข็งมากนะฮะ ออกแดงๆก็มีครับพี่น้องนะครับทรงนี้ทรงนี้ ราคาก็วิ่งอยู่ประมาณ 4,000 4,500 ครับ เดี๋ยวจะแยกราคามาอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เนี่ยชุด ที่จะดำๆมีแต่งามๆตัวนั้นลายมันไหม ลวดลายมัน นะครับมีทรงนี้แล้วก็ อย่างนี้ก็น่าอันนี้ก็จะเป็นมะลิครับพี่เป็นมะลิธรรมดานะครับ ตัวมะลิแถมเลเซอร์ให้นะครับหรือจะเอากล้องก็ได้ตัวนี้ไม้ประดู่ธรรมดา โอเค3 นาทีกว่าไปดูด้านหน้าไปพี่ไปดู เฟิร์บ เดินมาถึงแล้วครับ กำลังลงสีนะครับอันนี้ลงสีรอบแรกครับพี่เป็นตัวกำคอเรียบๆทั้งชุดนี้ นะครับแล้วก็มีกำคอร่องนิ้วผสมอยู่ จะลงอยู่3รอบนะครับตัวนี้เป็นไม้ประดู่ตัวนั้นเป็นไม้ขี้เหล็กนะครับขี้เหล็กขาวๆยังก็จะทำตัวถูกๆหน่อยนะตัว1,300ถ้าตัวสีสวยเขาจะคัดเป็นตัว1,500แล้วก็แรงขึ้นเนี่ยกำลังลงสีต้องถอดอุปกรณ์หมดนะครับ เนี่ยตัวนี้ไม้ขี้เหล็กตัวนี้ลงได้น่าจะเป็นรอบแรกอยู่ครับพี่ พอลงเสร็จก็จะเอาไปด้านนู้นนะบรรยากาศ กำลัง นะฮะ ลงสีสันมีอุปกรณ์ป้องกันหมดนะครับป้องกันสีอะไรต่างๆที่มันจะ ไปรบกวนบ้านข้างๆเขานะครับต้องมีระมัดระวังแล้วบ้านผมมันจะไกลมันจะห่างกับ ที่เขาอยู่กันนะครับก็ไม่รบกวนเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยว คลิปนี้ผมส่งเข้าไปในไลน์นะพี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูเบอร์โทรดีกว่า มาถึงด้านในแล้วนะครับไหนๆก็ลงเบอร์โทรทิ้งไว้อาจจะเผื่ออาจจะลง YouTube นะครับ ผมถ่ายทำวันนี้วันที่30นะครับเดือนมกราคมนะพี่เบอร์บนเป็นเบอร์โทรนะเบอร์ถ้าจะใช้ไลน์ใช้เบอร์ล่างก็ได้มันจะง่ายกว่า เพราะว่าไลน์มันจะค่อนข้างที่เต็มเลย 0925241718 นะครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวส่งเข้าไปในไลน์งานมีประมาณนี้ครับมะลิ โปร 4,000 ถึง 4,500 นะครับแล้วแต่ตัวเดี๋ยวมันจะแยกอีกทีหนึ่งไม่มีตำหนินะครับแล้วก็แถมกล้องให้หรือจะเอาเลเซอร์ก็ได้พี่คุณพี่เลือกได้นะครับโอเคขอบพระคุณครับ